สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เป็นทริปแรก ใน ระยะน่าจะสัก 3-4 เดือนได้มั้ยหลังจากที่ไม่ได้เอาเจ้าคันใหญ่ออกมานะฮะ เดี๋ยววันนี้จะ ไปกาญจนบุรีนะครับ ขี่ไปหากลุ่มเพื่อนๆนะฮะ พี่ไก่ พี่เอก พี่ไฮนะครับ พี่ก้อไปเดี๋ยวเราเจอกัน
있었던 시간이 길었어. 날 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, hey, yeah.
วันนี้นะครับออกเดินทางมานะฮะอากาศค่อนข้างเย็นสบายนะครับ ผมใช้เส้นทางรามอินทรานะครับจากบ้านนะฮะมุ่งหน้า ถนน 346 นะครับ ก็คือเส้นรามอินทราเนี่ยผมก็ตรงยาวอย่างเดียวเลยนะฮะ ทะลุแจ้งวัฒนะหลักสี่ตรงยาวไปเรื่อยเลยจนไปทะลุ ไทรน้อยนะครับ แล้วก็จะไปออกตรงแถวแถวบางเลนนะฮะกำแพงแสนเนาะ
나지 않게 기억나지 않게 I say I'm really fine. 다 잊었다 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Say I'm really fine. Hey, hey, yeah.
เส้นทางไทรน้อยนะครับ มุ่งหน้าบางเลนนะฮะ ถนนเป็นถนน 4 เลนนะฮะ ถนนค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็มีหลายๆช่วงนะที่สองข้างทางเนี่ยมีต้นไม้ค่อนข้างร่มรื่นมากเลยนะครับ บวกกับวันนี้อากาศค่อนข้างครึ้มนะ แล้วก็ฝนตกลงมาเป็นช่วงๆด้วยนะครับทำให้ ขี่ไปไม่ร้อนเลยนะครับ เย็นสบายมากเลยนะฮะ
수요일 밤이 기억나지 않게 기억나지 않게 yeah.
ออกจากกรุงเทพนะครับ ใช้เวลาประมาณ ไม่ถึงชั่วโมงนะ ผมก็มาถึงตัวเมืองกาญจนบุรีแล้วนะฮะ เรียกว่าเร็วมากๆเลยนะครับ ก็ฝ่าการจราจรติดขัดช่วงแจ้งวัฒนะมาหน่อยเดียวนะ ตอนนี้ก็มาถึงกาญจนบุรีแล้วนะครับ รถยังไม่เยอะนะครับ อากาศเย็นสบายมาก เส้นทางค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ เพราะว่าฝนเพิ่งตกใหม่ๆนะฮะ ค่อนข้างจะชุ่มฉ่ำเลย
준비하지 못한 이별이라 그랬었나 봐. 수요일 밤이 우리 헤어졌던 수요일 밤이 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤이 기억나. 우리 헤어졌던 수요일 밤.
ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงจากกรุงเทพนะครับ ผมก็มาถึง Erachon Raft Resort นะครับ กาญจนบุรีนะฮะ อยู่เส้นทางที่จะมาทางเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ เลยทางเข้าเขื่อนท่าทุ่งนามา ไม่ไกลนะฮะ ตอนนี้ก็มาถึงรีสอร์ทเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันนะฮะ เพื่อนๆมาถึงก่อนแล้วตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. I sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby.
เอาท้อง เจ็บไหมครับ นิดนึง เอาท้องลงทำไม
เต็มเต็ม ดีข้างเต็มเต็ม
เกือบจุก
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게 기억
เราจะไปนี่ก่อนก็ได้ ดูจะไม่รอดเท่าไหร่ไม่รอด ไม่แล้วแต่เขาไม่เขาต้องลากขึ้นต้นน้ำ
다 생각했는데 추억이 잠시 널
เดี๋ยวกำลังจะไปล่องเรือกันนะฮะล่องแพ อุปกรณ์พร้อมมาก มีเรือคายักด้วย สุดยอดจริงๆ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปล่องแพเปียกกัน เดี๋ยวขอกินมาม่าก่อนหิวมาก บรรยากาศสุดๆนะครับ มีเจ็ตสกีด้วย เจ็ตสกีขี่ได้ไหมครับพี่ ติดไหมติดไหมเนี่ย
สตาร์ทไม่ติดครับ
ตายไม่ติด ตอนนี้บรรยากาศของ ทีมเรานะฮะ อันนี้คือแพ มีเพลงด้วย ล่องแพเปียก เพื่อนอ้อชวนเที่ยวนะครับ อันนี้พี่ไก่ผู้นำทริป ไก่จัดให้วันนี้ เอาแล้วครับ พี่หายตนแล้วครับ
ไม่จมเหรอ เฮ้ย ได้เหรอ ได้ หยิบพริกนี่
자꾸 뒤척이게 돼.
준비하지 못한 이별이라 그랬었나 봐. 수요일 밤이
มันไม่มีอากาศข้างในเนาะ
마지막 밤이 기억나. 우리 헤어졌던
ลงเรือไหมครับพี่ไฮ
기억나지 않게
อ๋อ
기억나지 않게.
มานี่เฉยเลย ถ่ายไม่ทัน จริงๆ
수요일 밤이 기억나지 않게 기억나지 않게.
เต้นแรงๆหน่อย
ไม่ได้มานี่ไป4-5 ใบนะ
ผมก็เห็นเขาปล่อยไหล
ก็มีเขาเข้ามา ลากเรือมา ไม้สักนะ
เขาจะปล่อยไหลกลับแล้ว ฮึบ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 นะครับ พี่ไฮจะ พายเรือกลับแล้วครับ พี่ไฮเตรียมพายเรือกลับแล้วครับ
ตื้นๆก่อน
พี่ไฮบอกแพช้าไป พายเองดีกว่า
시간이 길었어.
ไม่ทันใจพี่ไฮ
ว่าแต่ว่าพายไงวะนะพาย
I can control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby.
โอ้หนูฝรั่งคนนะ
Hey, hey, yeah, yeah.
แพดูฝรั่งคนนะ
난 좀 더 빨리 널
เอ้ยแพ้ เอา200มือไว้นั่นนะไปเถอะมัน
잊어야만 해.
ยาว ยาวเลยคนนี้
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤.
เยอะมากเยอะมาก โอ้ เย็นว่ะ <laughs> อุ้ยเย็นว่ะ
นี่มาไหนครับ
เที่ยวการครับผม
น้ำเย็นมาก
สบายสบาย ชิวเลย
ชิว
ไก่จะโดดน้ำใช่ไหม เหนื่อยไหมพี่เหนื่อยไหม
พายช้าๆอย่าพาย
เหนื่อย
พายช้า ไม่เป็นนะ อะไรเราพายช้าไม่เหนื่อยมากไม่ได้หลุมมาแหละ
ไม่เดี๋ยวพี่ต้นเขาจะพายวันนี้
ต้นลงไปเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยฮะ ลงมาในพายเรือนู่น
수요일 밤이 기억나지
หน้าน้ำหน่อยหน้าหน่อยครับ
조금은 서툴렀던
เออ
또 생각나나 봐. 자꾸 뒤척이게 돼.
เหนื่อยไหมยาย
준비하지 못한 이별이라 그랬었나 봐. 수요일 밤이 우리 헤어졌던 수요일 밤이 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤이 기억나. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게, yeah.
แว่นกูไหนก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
I can't control.
แว่นไปนะไม่กล้า
I miss you, baby.
ไปเลยพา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 ยไปเลย
밤이 기억나지 않게,
เอาช่วยพาย
기억나지 않게.
มือไม่พายอย่าเอาเท้าลาน้ำ
แม่งยกมาทั้งหมู่บ้านเลยวะเนี่ย
I'm really fine. 아무렇지 않은 척
เดี๋ยวมีคนบ่นเมื่อย3 คน
아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐.
ป้าไปไหนเลยปะ
Say I'm really fine.
เอาเร็วเอาเบียร์ชกเบียร์แล้วนะ
너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐.
เรื่องเขาเหอะ ไม่มี
난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey,
มีรถบัสมาคันรถบัสคันหนึ่ง
I can control.
50 คน 50
Hey, hey, yeah.
พวกนี้แม่ง
I miss you, baby.
พวกเก๋าโรงงานเลย
Hey, hey, yeah. 난 좀 더 빨리 널
นี่แม่งลากกันทั้งหมู่บ้านเลย
잊어야만 해.
ไปแล้ว
우리 헤어졌던
มา
เฮ้ยพายไงวะวักน้ำเข้าเรือดีกว่า
수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤.
พายมาเกาะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게,
ทำอะไรกันน้ำเต็มลำเรือเลย
น้ำเต็มเรือเลยพายยังไงก็ไม่รู้
기억나지 않게. I say I'm really fine.
อะไร
잊었다 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야.
เอาจะลงก็จะ พาย
Say I'm really fine.
พายยังไงวะ
มันวิ่งน้ำเข้าเรือ
I can control. I miss you, baby.
อย่าให้น้ำเข้า
너 무 어려워. 항상 이별은 쉽지 않아. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너 의 마 지막 밤.
มันเป็นยังไงครับ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게 기억나.
นี่นะครับเป็นบรรยากาศของห้องพักนะฮะ Erachon นี่ ห้องนอนนะ เปิดม่านมา เห็นวิว เนี่ยฮะ บรรยากาศดีมาก
เอาเหรอ หายแล้วกูก็มัวแต่ตักอันนี้อยู่
준비하지 못한 이별이라 그랬었나 봐. 수요일 밤이
ครับ วางเลยครับพี่
นี่ปลาเอาให้ครับ
우리 헤어졌던 수요일 밤이
จบทริปเรียบร้อยนะครับ เต็มอิ่มสำหรับการเล่นน้ำนะฮะ วันนี้ก็เตรียมกลับบ้านกันนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณสัก 10:30 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะแยกย้ายเป็น 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มหนึ่งกลับกรุงเทพนะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่ง จะกลับ ทางเหนือนะฮะ จะขึ้นไปลำปางนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ทริปต่อไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
기억나지 않게 기억나지 않게. I sound really fine. 아무렇지.